สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้นะมารีวิวนะครับจะเป็นวากิซาชินะครับขนาดความยาว 75เซนติเมตรนะจะเป็น T10 ทั้งคู่เลยก็แล้วก็เป็นสีดำทั้งคู่นะครับต่างแค่สึบะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของดาบกันเลยนะครับเริ่มจากดาบเล่มนี้นะครับขนาดความยาวรวมอยู่ที่ 75เซนติเมตรเนาะเป็นขนาดวากิซาชิเลยนะครับตัวนี้ด้ามจับนะยาวอยู่ที่ 21เซนติเมตรนะครับทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับพันด้วยผ้าสีดำเนาะตอกสองหมุดไม้ไผ่นะครับนี่เนาะ แล้วก็ชุด fitting นะครับจะเป็นลายแบบนี้เป็นลายนักรบซามูไรแบบนี้เลย เห็นไหม ต่อไปฝักดาบนะฝักดาบตัวนี้ทำจากไม้เหมือนกัน แล้วก็ทำเป็นสีดำเงานะครับดำเงาแบบนี้เลยสวยๆเลยนะ นี่แล้วก็พันด้วยซาเกโอะนะครับ สีดำเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้ ต่อไปนะครับใบดาบนะใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 นะครับเหล็ก T10 นะ ฮามอนแท้นะครับ เหล็ก T10 ฮามอนแท้ไม่มีร่องเลือดเนาะ เปิดคม 100% นะครับ นี่เลย สันหนา 8 มิลเนาะปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เล่มนี้สวย ฮามอนก็สวยนะครับ ดูอีกฝั่งนะครับ นี่ สวยงามสวยงามเลยสันหนา 8 มิลนะครับ เปิดคม 100% เนาะ อันนี้เป็นคมเดิมจากโรงงานนะครับยังไม่มีการรับคมเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะเห็นไหมคมกริบแล้วนะครับกรีดกระดาษได้เลยนะครับสบายๆนี่โอเค ต่อไปเรามาดูอีกเล่มนะครับ โอเคเรามาดูเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็ขนาดความยาววากิซาชิเหมือนกันนะครับยาวรวมอยู่ที่ 75เซนติเมตรเนาะทำจากไม้นะครับฝักนะทำจากไม้แล้วก็ทำสีดำเงาเหมือนกันเหมือนกับเล่มเมื่อกี้เลยนะครับสีดำเงาเนาะเชือกพันฝักก็สีเดียวกันนะครับเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้ ด้ามจับนะด้ามจับทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวเหมือนกันนะครับตอกสองหมุดไม้ไผ่เนาะขนาดความยาวอยู่ที่ 21เซนติเมตรนะ แล้วก็ซึบะตัวนี้จะเป็นลายเสือ นี่สวยๆนะครับเป็นลายเสือแบบนี้เลย แล้วก็ใบดาบนะฮะ ใบดาบตัวนี้ก็เป็นเหล็ก T10 เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ใบดาบเหล็ก T10 นะครับ เห็นไหม T10 ฮามอนแท้นะครับไม่มีร่องเลือดเนาะเปิดคม 100% นะครับปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับสันหนาอยู่ที่ 8 มิลเนาะ เล่มนี้ก็สวยนะครับ นี่เลยดูอีกฝั่งนะครับ นี่สวยงามสวยงามเลยเนาะเปิดคม 100% พร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้มา กระดาษไม่มีแล้วนะครับ ยับหมดแล้วนะ ว่าจะกรีดอีกทีนึงนะครับ นี่เปิดคม 100% นะอันนี้ขนาดกระดาษยับแล้วนะ เปิดคม 100% ใช้งานได้จริงนะครับเก็บต่อ โอเคก็สองเล่มนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,750 บาทนะ 3,750 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ของแถมที่จะได้นะจะมีกล่องนะมีกล่องมีน้ำมันมีใบเซอร์ให้นะครับสำหรับขนาดวากิซาชินะใครสนใจใครอยากได้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวากิซาชิวันนี้แอดมินกร Samurai Thailand นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับมารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอตัวครับผมสวัสดีครับ